อยู่อยู่อยู่ อยู่นะครับ ก็ฝากถึงน้องๆหนูๆนะครับที่ตีคล่องแล้วนะครับตีเบ็ดคล่องแล้วนะครับวิธีอ่านหมายนะครับถ้าเรามาเจอหมายแบบนี้นะครับแนะนำเลยนะครับว่าให้ดูนะครับตรงไหนมีกอหญ้านะครับอย่างตรงนี้นะครับมีกอหญ้านะครับถ้ามันอยู่ไม่ไกลนะครับตีขึ้นฝั่งเลยนะครับตีขึ้นกอหญ้าแล้วก็ลากลงมาเลยนะครับตีข้ามฟากไปเลยนะครับปลามันอยู่ใต้กอหญ้ามันจะออกมากัดนะครับเดี๋ยวจะลองตีดูนะครับเพราะว่าไม้แบบนี้น่าจะมีตัวนะครับตีอ่านหมายนะครับตีขึ้นกอหญ้าแล้วก็ลากลงมานะครับเดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวใช้ป้องนะ โอ้ย เห็นไหมมีตัวนะท่านผู้ชม เนี่ยเห็นไหมขาด <laughs> เหยื่อไปแล้วนะครับไอ้ป้องผมไปแล้วนะครับโอ้ยเสียดายนะครับรีบวัดเกินนะเมื่อกี้นี่แหละครับไม่ได้วัดปลามานานนะครับกว่าจะได้ออกไม้นะครับนี่เห็นไหมตีขึ้นฝั่งนะครับตีขึ้นกอหญ้านะลากลงมานะครับไม้เดียวรู้เรื่องเลยนะครับกัดนะครับเสียดายเหยื่อเลยนะครับน่าจะกัดโดนหางนะเมื่อกี้รีบวัดเกินนะครับไม่ได้ตีไม่ได้ออกไม้นานเกินนะครับเดี๋ยวแก้มือนะครับเดี๋ยวไอ้ป้องเอาไอ้ป้องลงอีกนะครับนี่ไอ้ป้อง เดี๋ยวไอ้ป้องลงอีกนะครับ ไม่ได้วัดปลานานนะครับลืมส่งสายนะครับเมื่อกี้ นี่เป็นสีหลังดำท้องสีน้ำเงินนะโทนดำๆโทนทึบๆนะครับปลามันจะกัดดีนะครับอย่างสีเขียวสีดำแบบนี้สีเทาแบบนี้นะครับปลามันจะกัดดีนะครับสีน้ำเงินแบบนี้นะครับโทนทึบๆนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ แก้มืออีกรอบนะครับ เพราะว่าปลาอยู่ใต้กอหญ้านะครับ ตีขึ้นกอหญ้านะครับ แล้วก็ลากลงมาเลยนะครับ ปลามจะชอบ ออกมาโฉบนะ อยู่อยู่อยู่ อยู่นะครับ หูกัดแรงเว้ยปลาตัวนี้ กัดแรงนะ นี่นะครับ ผลงานนะครับเจ้าป้องนะครับ สามจุดแปด นะครับสีดำนะครับท้องน้ำเงินนะครับเห็นไหมปากไม่ฉีกนะเยอะนี่ใช้ได้ปกตินะครับตีขึ้นกอหญ้านะครับแล้วกอลงมานะครับกัดแรงด้วยนะครับผลงานเจ้าป้องนะครับ สามจุดแปด นะครับราคา ห้าสิบกว่าบาทเท่านั้นนะครับแถมดวงเบ็ดด้วยนะครับป้อง สามจุดแปด นะครับตีข้ามฟากนะครับกอลงมาแล้วก็กัดดังตามเลยนะครับกัดแล้ววัดเลยนะครับไม่ต้องส่งสายนานนะครับไปลุ้นกันต่อครับ